สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เรามีรถเล็กคลาสสิกครับมาแนะนำกันนะครับคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็ ทรงค่อนข้างจะสวยเลยนะครับใครที่เป็น สายสะสมครับนะก็ลองดูครับเผื่อจะถูกใจครับ คันนี้เป็นเจ้า Fiat 600นะครับนะเป็นรถปี 1958 ครับคันนี้เป็นตัวคูเป้นะครับนะ2ประตูครับ ก็ ทะเบียนคันนี้เป็นทะเบียนแท้ครับพร้อมโอนไม่ขาดนะครับ ก็ หลังคานี้เปิดได้นะ เป็นรุ่นประตูย้อนนะครับนะตัวนี้นะครับ ชุดแต่งแท้นะครับนะนี่ เครื่องคันนี้ก็เป็นตัวของ ซูบารุนะครับ4สูบนะครับดีมากๆครับถือว่า เหมาะสมกับ ขนาดนะครับนะช่วงล่างนี่เซ็ตใหม่ทั้งคันครับสีสภาพนี่ 80% นะครับ ทะเบียนนี่หมวดเก่าหายากนะครับนะแล้วก็แพงมากด้วยนะก็ ใครที่ชอบรถแนวนี้ครับเป็นสายสะสมนะครับก็ลองดูนะครับราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ 699,000 บาทครับ 699,000 บาท ก็ ราคานี้ก็ใครรับได้นะครับนะ ยังไงลองไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูแล้วกันนะครับ ต้องเป็นคนใจชอบจริงๆนะครับรถแนวนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยนะครับนะแล้วก็ หายากจริงๆครับ ต้องเหมาะกับคนที่มีงบประมาณนะครับนะใครไม่พร้อมก็ไม่ว่ากันครับเราเจอก็นำมาแนะนำกันนะครับนะหรือไม่ก็ดูเอาความสวยงามครับเพลิดเพลินไปนะครับนะ แบบนี้มันหาดูยากนะครับ รถคันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับราคาก็นั่นแหละครับ 699,000 บาท ก็ช่องทางการติดต่อก็ ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะผมทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้เช่นเดิมครับลองพูดคุยติดต่อกันดูแล้วกันนะครับนะเพราะว่า ทางช่องนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับเจอแค่มาแนะนำกันให้เฉยๆครับ ถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถนั้นขายไปแล้วนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ